สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือสพร ร่วมกับเทศบาลเมืองแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่ จัดอบรม ระบบการให้บริการประชาชน ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ให้กับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เดินหน้ายกระดับสู่ท้องถิ่นดิจิทัล แชร์ประสบการณ์การนำเทคโนโลยีดิจิทัล ที่ประยุกต์ใช้ในเทศบาลเมืองแม่เหียะสำหรับให้บริการสาธารณะได้ตรงกับความต้องการประชาชนในพื้นที่ มาแบ่งปันกับหน่วยงานเทศบาลและองค์กรท้องถิ่นทั่วประเทศ
เทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ถือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องนี้มากนะครับเพราะเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลในฐานะที่เป็นต้นแบบท้องถิ่นดิจิทัลนะครับรวมถึงเป็นระบบงานที่ทางท้องถิ่นเนี่ยได้พัฒนาขึ้นเองเพื่อแก้ปัญหา pain point นะครับของการบริหารจัดการของเมืองนะครับเราก็จะนำตัว solution ที่เกิดขึ้นจากเทศบาลเมืองแม่เหียะเนี่ยนะครับนำไปแนะนำนะครับเพื่อให้กับเทศบาลเมืองหรืออบต.อบจ.อื่นนะครับนำไปใช้นะครับโดยมีการขยายไปยังพื้นที่ต่างๆครับ
เทศบาลเมืองแม่เหียะนะคะ เรามีภารกิจสำคัญค่ะ ที่จะต้องบริการสาธารณะให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะ แต่ปัญหาที่ผ่านมาของเรา เราก็พบว่าบุคลากรและทรัพยากรที่เรามีอยู่ค่อนข้างจะมีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องหาเครื่องมือค่ะ ที่จะมาช่วยในการบริหารจัดการในส่วนตรงนี้ เพื่อให้การติดต่อระหว่างประชาชนกับเทศบาลเกิดความง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับเป้าหมายนะครับในปี 2564 นะครับเราก็มีแผนที่จะให้เทศบาลเมืองแล้วก็อบต.อบจ.ทั้งหมดนะครับประมาณ 100 แห่งนะครับที่สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่เราได้แนะนำนะครับไปใช้ประโยชน์ส่วนในปี 2565 นะครับเราก็จะเพิ่มอีกจำนวน 120 แห่งนะครับก็คาดว่าภายใน 2 ปีนี้นะครับน่าจะมีจำนวนหน่วยงานที่ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็น 220 แห่งครับ